สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ตอนนี้เราก็จะมาเล่าจากตอนที่แล้ว ซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่สองของอัตชีวประวัติครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนา วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ตอนนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่องของครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนาเมื่อยังวัยเยาว์ อายุได้ สิบเอ็ด ขวบ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เด็กชายวงอายุได้ สิบเอ็ด ปี ถึงหก ถึงเดือนหกขึ้น สิบสาม ค่ำ เด็กชายวงก็ขอพ่อแม่จะไปอยู่วัดกับนาตุพุทธิมา น้าที่บวชเป็นพระที่วัดแม่ตืนเหนือ พ่อกับแม่ก็ยินดีด้วย พ่อแม่เอาตอกข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนให้เด็กชายวงไปวัดแม่ตืน เพื่อจะได้ไปขอสมานาพุทธิ นาพุทธิก็รับสมาพี่เขย รับเด็กชายวงผู้เป็นหลานเอาไว้ แล้วบอกว่า เราอาจจะไม่ได้อยู่สอนหนังสือหลาน เพราะต้องไปช่วยครูบาศรีวิชัยสร้างศาลาที่บ้านปาง ให้ตุพระกันทะกับตุพรหมสอนแทน ถ้าเราอยู่ก็จะสอนฮื้อ ถ้านาตุพุทธิรับแล้วพ่อน้อยจันทะก็กลับไปบ้าน เด็กชายวงน้ำตาไหลคิดถึงพ่อสงสารพ่อที่ต้องกลับคนเดียวไม่มีเพื่อน เด็กชายวงอยู่กับน้าตุเรียนหนังสือ เขียนอ่านไปทุกวัน เช้าค่ำก็ปรนนิบัตินาตุพุทธิมาทุกวัน ปัญญาก็ทึบเรียนหนังสือก็จำไม่ได้ เด็กชายวงก็พยายามเรียนไปเรื่อยๆทุกๆวัน เช้าค่ำดึกดื่นสี่ห้าทุ่ม รับใช้อาจารย์แล้วไปนอนหลับถึงตีสี่ ก็ลุกขึ้นมาล้างหน้าแล้วเอาข้าวไปบูชาพระพุทธเจ้า กราบครูบา แล้วเอาถังไปตักน้ำท่ามาใส่ น้ำต้นก็คือคนโทพระพุทธ น้ำต้นครูบา เอาน้ำต้นไปประเคนพระพุทธรูป แล้วเอาน้ำต้นหนึ่งไปไว้กับไม้สีฟัน ผ้าเช็ดหน้ากระโถน ไปไว้ที่ปลายเท้าครูบา ท่านตื่นมาจะได้ล้างหน้าล้างตาทุกเช้า แล้วเข้าไปกราบครูบาอาจารย์แล้วก็นั่งพับเพียบแล้วอ่านหนังสือตั้งนะโม อิติปิโสภควโต สุปฏิปันโน เวลาค่ำค่ำสี่ถึงหกโมงเย็นก็ทำวัด สองถึงสามทุ่มก็เขียนหนังสืออักขระ นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ พุทธังเป็นต้น และสอนอักขระล้านนากะขะคะคะงะตลอดทุกวัน ตอนเช้าก็เตรียมเครื่องอัฐบริขารให้อาจารย์จนถึง เจ็ดถึงแปดโมงเช้ากราบไหว้อาจารย์ อาจารย์ก็ไปบิณฑบาตทุกวัน ถึงเวลาที่นาตุพุทธิมาอาจารย์ผู้สอนไม่อยู่วัดไปช่วยครูบาศรีวิชัยสร้างวัดที่วัดแม่ตืน นาตุกันทะและตุพรหมก็สอนแทน ทั้งสองคนดุมาก ถ้าจำได้ก็จะดีไป ถ้าจำไม่ได้แล้วก็ก็จะเฆี่ยนตีจนหลังแตกลาย ถ้าท่องหนังสือไม่ถูกก็ถูกเฆี่ยนทุกวัน บางวันก็เฆี่ยนด้วยแส้หวายแตกเป็นริ้วรอย สี่ถึงห้า วัน ลงแส้หวายหลังแตกเป็นเส้นๆ ครูบาวงก็ทนไม่ได้ลักหนีกลับบ้าน พ่อแม่ได้ยินลูกเล่าให้ฟังว่าครูตีไม่เป็นไร ท่านไม่ได้จะฆ่าให้ตาย ท่านคงสั่งสอนเพื่อให้ลูกทนเอา ลูกไปอยู่วัดอีกเถิด เด็กชายวงฟังคำพ่อก็กลับไปวัดอีก ไปถึงวัดเวลาค่ำ นาตุกันทะเห็นก็จะจับแขนเด็กชายวง เอาแส้หวายตีไม่ยั้งจนเลือดหัวแตก เลือดย้อยเต็มตัว ครั้งร้องไห้ก็จะตีให้หนักขึ้น เมื่อปล่อยมือแล้วก็ให้ไปกวาดบริเวณวัด เจ็บก็เจ็บ แสบก็แสบ เด็กชายวงก็ทำไปจนทั่วบริเวณวัด เมื่อเวลานาตุกันทะไม่อยู่วัด เด็กชายวงก็จะมานั่งคิดนอนคิดว่าเราจะหนีหรือเราจะอยู่ต่อดีเนาะ แล้วก็คิดว่าต้องอดทนไปก่อน บางทีเพียงแต่วิบากเราทำมาแต่ชาติก่อน เป็นแต่วิบากกรรมที่ทำมา เราทำผิดได้ดีได้ด่าคนแต่ชาติก่อนก็ไม่รู้ ชาตินี้เราถูกเฆี่ยนถูกค้อนอย่างนี้ เราอดทนไปก่อน อย่ารีบหนีกลับบ้านนะ คอยร่ำเรียนไปก่อน บางทีก็จะอยากร้องไห้ บางครั้งก็ต้องร้องไห้ไปก่อนเพื่อพักหลังจะได้ดีขึ้น เหมือนว่าฟ้าหลังฝน ครูบาวงทนอยู่ไป เด็กชายวงครั้งอยากเห็นอาจารย์ก็กลัว ยิ่งกว่ากลัวเสืออีก เวลาเรียนหนังสือ จิตใจจะฟุ้งซ่านจำหนังสือเรียนไม่ได้ คิดว่าเสือก็ยังดีกว่าอาจารย์สอนหนังสือ เสือเห็นเราหรือได้ยินเสียงมันก็ยังหลีกหนีออกทาง เวลาเราไปไร่ไปนา ป่ามันก็ยังร้องอาวอาว รักษาเราทุกวัน เรามาอยู่คนกับพระธรรม กลับชอบตีเรา เราก็ยังเด็กไม่รู้อะไร เรามาอยู่วัดนี้ก็หวังว่าจะได้เป็นคนรู้ อยากจะเป็นคนฉลาดหลักแหลมบ้าง เราอายุเข้าแค่สิบสองปี ยังเป็นคนโง่เง่าไม่ฉลาด ครูบาอาจารย์ก็มาตีเราเหมือนตีวัวตีควาย ตีหมา ไม่กลัวไม่เจ็บไม่ปวด เราก็เจ็บปวดเป็น เราก็เด็กหลังก็ยังอ่อน เอาแส้ไหวมาตีเราเป็นฟกช้ำ น้ำตายิ่งเอ่อ เราก็เป็นคนทุกข์คนยากลำบากที่สุด อย่างไรก็ดีเราควรอดทนไปก่อน อย่าเพิ่งรีบกลับบ้านนะ เด็กชายวงก็อดทนอยู่ปฏิบัติร่ำเรียนอีกหลายวัน จนกระนั้นก็ยังมีคนอิจฉา คว่ำขาราวี เด็กชายวงก็ตั้งสติไม่ได้ มีแต่ร้องไห้ ถูกทุบตีไม่ขาด ทรมานจนทนเจ็บปวดไม่ได้ เด็กชายวงอยู่วัดได้ห้าเดือนถึงสิบเดือนขึ้นหกค่ำก็หนีกลับบ้าน พ่อแม่ก็พลอยเสียใจไปด้วย เพราะผู้สั่งสอนไม่เลี้ยงลูกของตน พ่อแม่ก็ให้เด็กชายวงอยู่บ้าน ทำไร่ทำสวนทำนากันไปก่อน ส่วนนาตุพุทธิมาก็กลับมาอยู่วัด เพราะครูบาเจ้าศรีวิชัยซึ่งเป็นครูบาของนาตุศิรสาและนาตุพุทธ ส่วนครูบาเจ้าชัยวงศาเดินทางไปสร้างพระธาตุแก่งสร้อยปทุม ท่านทั้งสองก็กลับมาอยู่วัดบ้านก้อเหนือ นาตุพุทธก็ว่านาตุกันทะเป็นอย่างไรไม่เอ็นดูหลาน เด็กชายวงมาอยู่วัด ไม่สั่งไม่สอนมัน เคี่ยนตีมันจนเด็กหนีกลับบ้าน เพราะทนไม่ได้ มันยังเด็กอยู่ไม่รู้อะไร เราอย่าทำอย่างนี้นะตุ มันไม่ดี เด็กชายวงออกมาอยู่กับพ่อแม่ทำไร่ทำนา ปีนี้พ่อแม่ไปทำไร่ทำนาที่น้ำดิบ ป่าไผ่ก็เหนือหนองชัย ที่ไร่นั้นเป็นป่าไผ่กอใหญ่ ครูบาเจ้าชัยวงศาตอนเด็กนี้อยู่กับพ่อน้อยจันทะและแม่บัวแก้วก็พากันไปล้มไม้ ล้มไผ่ที่ไร่นั้น ล้มเสร็จก็ยังไม่ทันเผาเพราะไร่นามันยังไม่แห้งไฟ ป่าก็ลามมาถึงไร่นั้น แต่ยังไหม้ไม่หมด ป่าไผ่ก็ยังเป็นกอ ถึงเวลาดับก็ค่อยดับ ค่อยฟันทอนลงได้ทั้งทุกข์ทั้งยาก เมื่อถึงเดือนเก้าพ่อแม่เด็กชายวงก็เอาข้าวไปปลูกทำไร่จนแล้ว เดือนสิบสองก็พากันไปถางหญ้าไร่ทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง เด็กชายวงไปทำไร่กับพ่อ ให้พ่อไปก่อนแล้วเอากระบอกสองกระบอกไปตักน้ำดิบที่ป่าหมาก เห็นข้าวสารตกอยู่ในทราย ในน้ำกองหนึ่งประมาณกอกหนึ่งเด็กชายวงก็เอาใบตองมาใส่ข้าวสารที่แช่อยู่ในน้ำ ห่อแล้วก็ตักน้ำใส่กระบอกหาบขึ้นไปประมาณสองกิโลเมตรถึงไร่ เอาน้ำไปไว้ที่ห้างไร่ แล้วก็ไปตัดเอาไม้ไผ่มาปล้องหนึ่ง เอาข้าวสารใส่กระบอกทำข้าวหลาม สุกแล้วเกือบจะเต็มกระบอก เอามาให้พ่อกิน พ่อเห็นมีน้อยบอกว่าพ่อไม่กินหรอก กินเถอะลูก มันไม่พอ เด็กชายวงเห็นพ่ออนุญาตแล้วก็กินพออิ่มไปวันหนึ่ง เด็กชายวงไปทำไร่กับพ่อทุกวัน แม่อยู่บ้านเอาข้าวไปส่ง หาข้าวไม่ได้ จะไปขอข้าวอีกบ้านอื่น ได้ถ้วยหนึ่งก็เอามาแช่นึ่งสุกแล้วแบ่งกันคนละปั้น ห่อใส่ใบตอง ตำน้ำพริกห่อใส่ใบตอง เอาหัวมันหัวหนึ่ง แล้วก็ตำละเอียดห่อเป็นห่อใหญ่ เอาไปส่งที่ไร่เวลา แปดถึงเก้าโมงเช้า ไปไว้ใต้ต้นทองกวาว พ่อก็นึกว่าข้าวห่อใหญ่จะเป็นข้าวห่อแก้ออกมาก็กลายเป็นห่อน้ำพริก แก้ห่อเล็กออกมาก็นึกว่าน้ำพริกกลายเป็นห่อข้าว แก้ห่อที่โตออกมากลายเป็นหัวมันนึ่ง ไม่รู้จะว่าอย่างไรก็แบ่งกันกินสองคนพ่อลูก พ่อก็บอกว่าลูกเอ้ย เฮานั้นตุกขนาดนี้ เฮานั้นตุกขนาดนี้เชียวเนาะ ข้าวจะกินยังบ่มี ก็ต้องกินไปอย่างนี้ ไม่เป็นไร ค่อยอดกลั้นกันไป บุญไม่มี ก็ถึงกับไม่อดตายหรอก ทรมานมานานแล้ว วันนี้ก็ยังไม่ตาย มันจะตายก็ตาย ไม่ตายแล้วก็แล้วไป ให้ลูกอดทนไปนะ ภายหน้าถ้าพ่อยังไม่ตายเสียก่อนก็ดี ตายไปก็ดี บางทีลูกจะได้นั่งขดถวายหงายองค์ตีน หรือนั่งขัดสมาธิ กินข้าวดีๆอร่อยๆ พ่อนี้จะได้อยู่ทันเห็นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ถึงเวลาข้าวออกรวงแก่แล้ว ข้าวก็เกี่ยวไม่ทันจะเสร็จ เด็กชายวงก็อยากจะไปอยู่วัดต่อ จึงไปขอพ่อแม่ ไปขออยู่วัดกับนาพุทธ พ่อแม่ก็บอกว่า พ่อแม่ยินดีที่สุดละ ลูกจะไปก็ไปเถอะ ไปเรียนจริงๆ อย่าขี้เกียจ ให้ฟังครูบาอาจารย์ อย่าหนีกลับบ้านอีกนะลูก ถึงเดือนสามเหนือ เดือนอ้ายภาคกลาง ขึ้นแปดค่ำ เด็กชายวงก็ลาพ่อแม่ ไปคนเดียวรอบนี้ เอาย่ามใส่ผ้าห่ม ผ้านุ่ง มีผ้าผืนเดียว นุ่งกางเกง ออกจากบ้านไปวัดแม่ตืนเหนือ พอดีนะตุพุทธอยู่วัดแล้วก็บอกว่าขอลาพ่อแม่ไปเรียนหนังสือ นาตุก็บอกว่ามาเรียนน่ะดีแล้ว เรียนจริงนะ อย่าขี้เกียจ เอาถุงย่ามไปไว้ที่ห้องนอนก่อน แล้วไปปั้นดินจี ดินจีคืออิฐมอญ จะเอาไปไว้สร้างพระธาตุแก่งสร้อย เด็กชายวงก็ไปช่วยปั้นอิฐมอญทุกวัน จนได้สามหมื่นก้อน พอได้สามหมื่นก้อน จะเผาก็ไม่มีฟืน ทำไปจนถึงเดือนสี่ค่ำถึงสิบห้าค่ำ ทำบุญประเพณีตานข้าวหลาม เสร็จแล้ววันแรมสองค่ำ ขึ้นไปทางเหนือก็ไปเอาฟืน ตัดแล้วก็มัดเป็นแพเพื่อล่องลงมา ขณะที่ล่องแพอยู่กลางน้ำ มีคนหนึ่งตะโกนบอกริมฝั่งน้ำว่า พ่อตายแล้ว ตกบันไดที่บ้านแม่เสลียมทางตะวันออก เขานิมนต์ตู้เจ้า ตู้พระไปรดน้ำศพวันนี้ เด็กชายวงก็ไม่รู้ว่าจะกลับบ้านอย่างไร เพราะต้องถ่อแพเอาไม้ไปส่งวัด ก็คิดว่าพ่อตายแล้วก็แล้วไป ไม่รู้จะทำอย่างไร นาตุก็ไปแล้ว เมื่อล่องแพมาถึงบ้านลุงพญาคำ ซึ่งเป็นบ้านพี่เขยของยาย ก็รื้อแพออกลากขึ้นบก แล้วทยอยหามไปวัดเพื่อจะเผาอิฐ คราวนี้ครูบาวงก็เอาไม้มาเพิ่มจนได้ไม้มากพอที่จะเผาอิฐไปชุดหนึ่งประมาณ สี่หมื่น ก้อน เผาสุกแล้วก็ใส่แพล่องลงมาที่แก่งสร้อย หนานพุทธ หนานทิสาก็ไปนิมนต์ครูบาเจ้าเชลังกาไปนั่งหนัก นั่งให้คนมาทำบุญอยู่พระธาตุแก่งสร้อย ขณะนั้นเจดีย์พระธาตุก็ก่อได้สูงเพียงหัวแม่มากนัก เด็กชายวงไปอยู่กับหนานพุทธได้ สามถึงสี่ วัน หนานพุทธก็บอกว่าไม่มีเวลาสอนหนังสือ มีแต่ทำงานจะเอาหลานไปฝากกับหลวงปู่กา ต่อไปนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครูบาชัยลังกา ซึ่งเป็นอุปัชฌาย์ของครูบาวงและเป็นครูบาอาจารย์ผู้ที่สอนกรรมฐานและมากด้วยวิปัสสนาญาณและอภิญญาญาณ ขณะนั้นครูบาวงอายุได้สิบสองปี นาพุทธก็นำเด็กชายวงไปมอบให้กับหลวงปู่ชัยลังกาที่วัดซึ่งอยู่ใกล้กับพระธาตุแก่งสร้อย ขอให้พ่อครูบาอบรมสั่งสอนเด็กชายคนนี้ด้วยเถอะ แต่ปัญญาไม่ดี พ่อครูบาเพียรสอนไปเถอะ ครูบาชัยลังกาก็บอกว่าดีแล้ว เราจะรับเอาไว้ เด็กชายวงก็อยู่กับครูบากา ปฏิบัติตามท่านไปทุกวัน ครูบากามีศิษย์อยู่ สามสี่ คน เป็นพระเณรอยู่ สองถึงสาม คน ที่เป็นคนร้ายอยู่ ต่อหน้าครูบาก็เป็นคนดี ลับหลังก็เป็นคนเกเร เห็นครูบาชัยวงศาปฏิบัติครูบาอาจารย์ก็อิจฉา มีพระอีกองค์หนึ่ง ชื่ออินถา ก็อยู่ปฏิบัติครูบาด้วย ครูบาอินถาเป็นคนบ้านนาเลี่ยง เป็นตุลุงของตุเวศ ถึงเดือนแปดถึงสิบห้าค่ำ ครูบากาก็หาพระไตรมาบวชให้ตอนเช้า และได้ตั้งชื่อให้เณรชัยลังกาตามอย่างชื่อท่าน บวชแล้วก็ใส่บาตร ฉันข้าวเสร็จประมาณเก้าโมง ก็ชักยอดฉัตรขึ้นสวมที่พระธาตุที่เพิ่งก่อเสร็จ แล้วก็สมโภช แต่ฐานพระเจดีย์ยังก่อไม่เสร็จ ยังคงทำงานกันต่อไป ญาติโยมทางลี้ทางบ้านก็ทางบ้านนา ก็ส่งอาหารไปเลี้ยงคนทำงาน โบกปูนพระธาตุก่อกำแพง เอาพระพุทธรูปที่หักอยู่ตามวัดหลายแห่งมาหล่อไว้ในกำแพง ก่อแล้วหุ้มปูนไว้ให้หมด อยู่มาถึงเดือนเก้าครูบากาพาเณรชัยลังกาและตุอินถาทำกระบอกไฟ ตุลุงอินถาทำกระบอกไฟกระบอกหนึ่งต่อกันสี่ท่อน เอามาบูชาที่พระบาทห้วยต้ม มีประเพณีสรงน้ำพระบาทจุดกระบอกไฟบูชาพระธาตุ อยู่ต่อมา สองถึงสาม วันเวลา สี่ถึงห้า ทุ่มครูบาชัยลังกาบอกว่าพวกเราจะหนีแล้ว พรุ่งนี้จะมีคนโง่เง่ามาหาเรา เราขี้เกียจพูด ไม่อยากจะเห็น ครูบาก็สั่งให้เก็บของ เอาใส่หาบ ตีสามลุกขึ้นนึ่งข้าวใส่ปิ่นโต ออกเดินทางไปทิศตะวันตก ไปทางที่ยังมืดมืด จุดไฟหามแคร่ครูบาไป สว่างหน่อยก็ลงเดินไป ไปถึงบ้านผาใต้ มีไร่แห่งหนึ่งเจ้าของไร่ชื่อลุงเรือน นิมนต์ไปอยู่ที่ห้างไร่ เช้าขึ้นมาก็ออกเดินทางต่อไป คนโง่เง่าที่ครูบาหนีมา ก็ตามมาถึงแต่ไม่พบแล้ว คนคนนี้เป็นคุณอุ้ย จะให้ครูบามาเป็นเจ้าอาวาสท่านก็ไม่เป็น ท่านว่าท่านเป็นพระธุดงค์ จะเดินทางไปอย่างนี้ตลอดชีวิต ท่านไม่อยากจะพูดกับคนโง่เง่า ครูบากาหนีไปอยู่แม่หัดครึ่งเดือน รู้ว่ามันจะตามมาอีก ก็หนีไปห้วยน้ำขุ่น อาศัยห้างไร่ลุงเมืองซึ่งเป็นชาวเขาเผ่ายางแดง อยู่ได้ประมาณเจ็ดวัน ขุนอุ้ยรู้ข่าวก็จะตามไปอีก ครูบารู้ล่วงหน้าอีกแล้ว ก็หนีไปบ้านก้อต้ง เข้าไปในดอยลำบาก ข้ามดอยหัวแตกลงไปทุ่งเสลี่ยม ข้ามแม่น้ำปิง ไปอยู่ห้างกุลา ชาวบ้านปลูกกุฏิที่พักให้ท่านใต้ต้นแม่สา มีพระเณรติดตามคือ ตุอินถา เณรชัยลังกา เณรตาเณรใหม่ พอเข้าพรรษาก็ขุดคูล้อมรอบที่พัก ต่อมาก็เรียกที่นั่นว่าวัดน้ำล้อม ออกพรรษาแล้วก็เดินออกไปยังบ้านแก่งโปง ชาวบ้านก็สร้างที่พักให้อยู่ที่นั่น ครูบากาก็ป่วย เณรชัยลังกาก็เฝ้าดูแล หายามาให้ นอนเฝ้าครูบาอยู่ ตู้อินถาจะเข้าไปหาครูบาก็เอาเท้าเตะเณรชัยลังกา ครูบาก็เอ็ดใส่ตู้อินถาว่าเตะเณรทำไม ลุกขึ้นจะเอาไม้มาตีตู้อินถา แต่ไม่ทันได้ตีก็เหนื่อยลงก่อน เณรชัยลังกาก็เอายาให้ฉัน อาการก็ดีขึ้น ต่อมาก็เดินทางไปแล้วล่องเรือไปที่แก่งสร้อยไปอยู่ที่เก่า ให้เณรชัยลังกาอยู่กับตุล่าดูแลพระธาตุเจดีย์ แล้วครูบากากับพระเนมที่ติดตามมาก็เดินทางต่อไปยังบ้านนาเลี่ยง ซึ่งจะไปเชียงแสน ไปอยู่เชียงแสน เณรชัยลังกาเรียนหนังสืออยู่กับตุล่าและช่วยทำงานก่อกำแพง รอบพระธาตุ มีคนมาช่วยไม่กี่คน ตุล่าและเณรก็ช่วยกันหาบน้ำขึ้นดอย เอาดินจีอิฐมอนขึ้นไปด้วย มีหมาตัวหนึ่งก็ทำเสลก เอาหมาใส่อิฐบนหลังทีละสองก้อน ให้หมาช่วยขนขึ้นไป หมาก็หามอิฐขึ้นไปที่พระธาตุและพระเณร และหมาก็ยังขนอิฐได้วันละ สามถึงสี่ เที่ยว เอาไปก่อกำแพงได้แล้ว ก็เข้าพรรษาใกล้ๆพระธาตุนั้น แล้วพอถึงพระธาตุประเพณี ก็ทำพิธีจีบอกไฟ เป็นพิธีจุดกระบอกไฟ เณรชัยลังกาไปขอดินปืนที่ศาลาหลวง เขาเคี่ยวดินไฟที่นั่น ได้แล้วก็เอามาทำกระบอกไฟมาจุดกัน อยู่ที่นั่นสองพรรษา ถึงเดือนห้าครูบาศรีวิชัยก็มาที่แก่งสร้อย เพื่อจะสร้างทางขึ้นพระธาตุ ขณะที่เดินผ่านมาทางบ้านแม่ก็ ทางรก หมู่ช้างงัดไม้ก็เอาช้างมาลากไม้เป็นทางไปก่อน แล้วเอาครูบาศรีวิชัยขึ้นเสลี่ยมหางไปทางวัดสิงห์ แล้วข้ามเรือไปถึงพระธาตุแก่งสร้อย ชาวบ้านสร้างที่พักไว้ให้ท่านอยู่ที่วัดใกล้กับเจดีย์พระธาตุ วัดนั้นเรียกว่าวัดนกยูง ครูบาศรีวิชัยก็คุมงานประมาณหนึ่งเดือน เณรชัยลังกาก็ไปช่วยขุดช่วยก่อสร้างด้วย ครูบาศรีวิชัยเห็นเณรอดอาหาร ก็เอากล้วยที่ใส่เข้าบาตรตอนเช้ามาแจกให้เณร เณรชัยลังกาได้กล้วยสองลูกมากินหวานดีใจ และก็ได้กินกล้วยของครูบาใจดีด้วย เมื่อใกล้วันฉลองพระธาตุก็ทำต้นทานใหญ่พอดี แต่ก่อนเงินจะหายาก เงินใส่ยอดต้นทานใส่เงินแถบพันหนึ่งก็มากเต็มที่แล้ว แห่กันขึ้นไปบนยังพระธาตุ แล้วก็กลับลงมาในวันรุ่งขึ้นเพื่อจะฉลอง แต่เมื่อฉลองเสร็จแล้ว พวกเมืองเถินก็พาครูบาล่องไปทางบ้านนา ไปดอยวัวไปที่บ้านเถิน ไปสร้างพระธาตุดอยวัว แล้วก็มาสร้างพระธาตุจอมสวรรค์ที่บ้านปาคา แล้วมาฉลองพระธาตุห้าดวงที่อำเภอลี้ แล้วไปที่อื่นต่อ ส่วนเณรชัยลังกาอยู่ที่พระธาตุแก่งสร้อยถึงเดือนแปด แล้วก็กลับมาที่บ้านก็วัดแม่ตืน แล้วก็กลับมายังที่เก่า มาแผ้วถางวัด เอาโรงไม้เก่าที่พอใช้ได้จากวัดแม่ตืนเหนือ มาสร้างที่พักเพื่อเป็นวัดประจำพรรษาอยู่ที่นั่น แล้วก็สร้างวิหารขึ้น ลุงหนานวงอยู่ทุ่งเสลี่ยมรู้ข่าวจึงให้ครูบากามาอยู่ที่วัดพระบาทห้วยต้ม มาชวนเณรไปหา เณรจึงขอลานาตู้พุทธว่าจะไปหาครูบากา นาตู้ว่า ดีแล้ว อยู่ไปเถอะ อยู่ที่เนี่ยไม่เป็นสุข น้าเองบางทีก็อยู่วัด บางทีก็ไม่อยู่ เจ้าก็ถูกค้อนถูกตีแส้อยู่ไม่ขาด ไปอยู่กับครูบากาปฏิบัติท่านให้ดี ขอให้มีอายุมั่นยืนยาว มีผญาปัญญา มีความเพียร เขียนอ่านไป ครูบาไปไหนก็ไปด้วยนะ เด็กชายชัยลังกาก็เอาย่ามใส่ของตามหนานวงไป หนานวงเป็นชาวเขาเผ่าลืออยู่นั่น สองคนพากันไปหาครูบากา มาถึงก็เข้ากราบไหว้แล้วก็บอกว่าจะขอมาอยู่กับตู้ลุง ครูบากาก็พามาไหว้พระบาท เณรเห็นมณฑปที่ครอบรอยพระพุทธบาทชำรุดทรุดโทรม หลังคาก็รั่ว จึงถามว่ามณฑปนี้จะพังแล้วตู้ลุง ยังสร้างใหม่ได้อีกหรือ ครูบาก็ตอบว่า ข้าไม่ได้สร้างหรอก ไม่ใช่หน้าที่ ข้ามาอาศัยเป็นครั้งคราว มาปฏิบัติอยู่ไม่ให้สูญหายไปเท่านั้น คนที่มีหน้าที่สร้างคือพระน้อยเมืองตืน วันหน้าบางทีเณรชัยลังกานี้จะได้สร้าง เณรก็ว่าข้านี้ยังน้อยอยู่ จะไปสร้างอย่างไร ครูบากาก็ว่า หน้าที่จะต้องสร้างก็จะได้สร้างเถิดคอยดูเถอะ เดี๋ยวนี้ยังไม่ถึงเวลา ถึงเวลาแล้วจะมาเอง เณรชัยลังกาอยู่กับครูบาได้เจ็ดวัน ครูบาก็บอกว่าจะออกธุดงค์ต่อ เณรก็ติดตามไป ออกเดินทางไปทางบ้านแม่หาด ป่าตาด ล่องไปยังนอนปากขมุ จากนั้นก็ไปวัดดอยเต่าค้างหนึ่งคืน ออกจากดอยเต่าไปทางป่าตืน ไปค้างวัดอันช่างแล้วขึ้นดอยเกิ้งไปไหว้พระธาตุดอยเกิ้ง รับศีลปลงอาบัติกันที่ศาลาดำหัว กลางคืนไปที่พระธาตุไปไหว้สะสงสวดมนต์ประทักษิณสามรอบ ที่นั่นไม่มีน้ำกิน นอนก็ไม่ได้ พากันลงมาอยู่ที่ศาลาดำหัว กินน้ำบ่อทิพย์น้อย น้ำก็มีไม่มากนัก ลงดอยลงมาที่วัดบ้านช่าง ถึงเวลากลางคืน ตอนดึกเณรชัยวงศ์ก็ได้หลับแล้ว ครูบากาก็หลับ มีคณะพระครูจันทร์พระครูเผือก เอาครัวทานอัฐบริขารมาทอดทาน ถวายครูบา อุทิศส่วนกุศลให้ครูบาสุข ครูบารับแล้วก็ให้ศีลให้พร แล้วปลุกเณรให้ลุกขึ้นไปเอาครัวทานมาไว้แล้วก็นอน รุ่งเช้าบิณฑบาตฉันแล้วก็จัดของที่จะเอาไป ของที่เอาไปไม่ได้ให้ลุงน้อยซาวกับลุงศรีหับมาไว้ที่บ้านป่าใต้ แล้วครูบากับเณรอีกสามรูปก็ออกเดินทางต่อไป ตอนที่สองก็จะเป็นตอนเกี่ยวกับครูบาเจ้าชัยวงศาได้ทำการศึกษาเล่าเรียนจากครูบาอาจารย์ต่างๆจนได้พบครูบาชัยลังกาและครูบาศรีวิชัย และก็ตอนที่สามในตอนหน้าเป็นตอนที่ครูบาเจ้าชัยวงศาได้พบกับพระอุปัชฌาย์ซึ่งเป็นครูบาเจ้าพรหมจักโกแห่งวัดพระพุทธบาทตากผ้าผู้ที่เป็นพระอุปัชฌาย์และสอนกรรมฐานให้ครูบาเจ้าชัยวงศาคนต่อไป โปรดติดตามในตอนที่สามด้วยนะครับขอให้ช่วยกันกดไลค์และก็กดติดตามเพื่อจะได้ฟัง การเล่าเรื่องของกระผม ต่อไปนะครับขอบคุณครับ